โอเค สวัสดีด้วยนะครับวันนี้เราก็มากับ TheNew PGR นะครับผมก็จะมาวิธี สอนอะไรวะ ลืม วิธีการโหลด font นะครับ มาแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับ อย่างแรกครับ เข้าไปที่ Google ครับ แล้วเข้าไหนเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ แต่ผมก็หา แม่งมีเยอะชิบหายเลย เช่นนี้อะไรใช่ป่ะคุณอยากเอาอันนี้ก็กดดาวน์โหลดแม่ง ผมก็เลือกที่จะ save ผม save ไว้เดสก์ท็อปแล้วกัน แล้วก็เริ่มดาวน์โหลดแล้วก็รอสักครู่นะครับ เปิดไหมยังวะเนี่ย โอเค เปิดละ อะไรอีกวะ โอเค สมมติว่าคุณรอเสร็จก็จะได้หน้าตาเป็นแม่งเป็นอย่างเงี้ย เปิดเข้าไป หน้าจอรกนิดหน่อยนะ ไม่ค่อยได้จัด นะครับ โอ้ยเป็นที่อะไรนานที่ผ่านเลย โอเค มันจะเป็นหน้าต่างอย่างงี้ครับ เนี่ย เห็นปะเนี่ย ลากมันด้านหน้าเดสก์ท็อปแบบนี้นะ ที่ไฟล์มันจะหน้าตาเป็นอย่างเงี้ย นี่ ปิดไป มันไร้ประโยชน์ของเรา มันไร้ประโยชน์ละ นี่ ไอ้ที่โคตรมีประโยชน์เลยคือตัวนี้ พอได้นี้มาเสร็จ เข้าที่นี่ แล้วก็ Control Panel ถ้าใครขึ้นแล้วเป็นอย่างนี้นะครับ ให้ ลบตรงเนี้ย ลบไปอ่ะ ให้ถึงตรงเนี้ย เห็นปะ แค่ตรงนี้นะ แล้วก็ space ไป enter ไปเลย แล้วก็คุณก็เข้าไหนวะ เดี๋ยวลืม อันนี้เข้าไป แล้วอันนี้นะครับ เลือกอันนี้ แล้วก็เห็นปะ คำว่า font แล้วก็รอมันโหลดแป๊บหนึ่ง โอเค เกิดปัญหาเล็กน้อยนะครับเนี่ย มันแปลกๆว่ะ โอเค พอได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาเนี่ยเห็นปะ อะไรไม่ต้องการ มีปัญหาเล็กน้อยนะครับ อันนี้ ไหน copy มาเลย กด copy แล้วก็วาง มันก็รอมันโหลด แล้วก็เสร็จแค่นี้ แล้วคุณก็หาว่าจะมันมีไอ้ที่ คุณโหลดมาหรือเปล่า เดี๋ยวมาหากัน นี่ครับเจอแล้วเห็นไหมอันนี้ โอเคครับผมก็อันนี้หมดประโยชน์ละ อะไรวะ โอเค ผมก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอขอบคุณรายการที่สนับสนุนโดยค่าย PGH YouTube Panel นะครับ บ๊ายบาย